ไม่ไม่ไม่ได้เดือดหรอกครับเพียงเพียงแต่ว่ามันก็เป็น เป็นข้อเท็จจริงที่ได้ฟังจากทางผู้เสียหายเขาได้มีการบอกมานะครับแต่ผมขออนุญาตไม่ไม่เอ่ยนะว่าเป็นของที่ไหนอะไรยังไงเพราะว่าจะด้วยข้อกฎหมายหรือว่ามารยาทอะไรเงี้ยคงจะไม่พูดนะครับแต่ว่าก็อยากจะให้รู้ว่ามันมีเรื่องราว ที่เอ่อเป็นการ เอารัดเอาเปรียบ คนที่เสียหายกันแล้วกันนะครับก็เลยรู้สึกว่า อะไรที่เราเป็นกระบอกเสียงให้ให้กับผู้เสียหายได้อะเราก็ยินดีในขณะเดียวกันคนที่ถูกกล่าวหาเราก็ยินดีนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะดีแคร์ตัวเองว่ามันไม่ใช่แบบนั้นอย่างน้อยคุณก็จะได้พ้นคำครหาในสังคมไปว่าคุณไม่ได้ทำแบบนั้น เราก็ยินดีประเด็นอยู่ที่ว่าผู้เสียหายเขากล้าผู้ถูกกล่าวหากล้าหรือเปล่าเดี๋ยวขอรวบรวม ข้อเท็จจริงให้มันได้มากกว่านี้สักนิดนึงนะฮะแล้วก็ก็คงจะมีการ พูดคุยกันต่อไปว่าจะเอายังไง รู้เหรอที่ไหน นี่สัมภาษณ์คนนะอย่ามาล่อซื้ออย่างนี้นะ ยังคือยังไม่ได้บอกนะว่าว่าเป็นที่ไหน ยังไม่ได้บอกเป็นที่ไหนนะก็ก็ ก็ก็ เอาเราพูดแบบแบบแบบปลายเปิดแบบกว้างๆแล้วกันผมก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนๆหรือว่าเป็นธุรกิจไหนๆแน่นอนครับว่าบางครั้งเนี่ย ก็อาจจะมีตัวนักแสดงเหล่านักแสดง ที่ไปอยู่ในนั้นด้วยจะเป็นไปร่วมทุนจะไปเอ่อเป็นพรีเซนเตอร์เป็น เอ่อ brand am เป็นอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยนะครับก็ก็ต้องบอกเลยว่าคือ ผมอะ ถามว่าลำบากใจไหมผมลำบากใจ ผมลำบากใจเพราะว่าอย่าง อย่างแบบเอามุมกว้างๆนะฮะบางทีเคสที่มันผ่านมาอย่างเงี้ยมันก็มีมันก็มีเอ่อคนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายในเมื่อวันนี้เราเลือกที่จะยืนอยู่ตรงเนี้ย เราก็ต้องยืนอยู่ข้างประชาชนไงเราก็ต้องยืนอยู่ข้างคนที่เสียหายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ผมก็หวังว่าพี่ๆน้องๆที่ ที่เอ่อมันจะมีประเด็นผมที่ผ่านๆมาหรือต่อไปข้างหน้าก็อยากจะให้เข้าใจพี่ด้วยว่า วันนี้สิ่งที่พี่ทำอยู่คือหน้าที่ของเรา นะครับคุณก็มีหน้าที่ของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันไหนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกไม่ควรคุณก็คุณก็ปล่อยซะ นะครับคือบางทีมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นพี่หรอกพี่ก็เชื่อว่าสังคมปัจจุบันนี้นะครับเอ่อเรารู้กันอยู่แล้วเราอยู่กันด้วยเรื่องราวของ ของสังคมโซเชียลที่เขาก็มีพลังโซเชียลมีมีสื่อในมือทุกวันนี้จะมาบอกว่าเราเป็นสื่ออย่างเดียวไม่ใช่เพราะต้องยอมรับอย่างหนึ่งวันนี้สื่อใหญ่ๆสื่อหลักๆเองก็ไปเอา ไปเอาข้อมูลเอาเรื่องราวจากจากสื่อซึ่งเป็นชาวบ้านเนี่ยแหละฮะที่อยู่ในอยู่ในเอ่อ YouTube Facebook TikTok เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่า โลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วยุคสมัยมันเปลี่ยนหมดแล้ว สื่อใหญ่บางครั้งเราก็ต้องต้องพึ่งชาวบ้านที่เขาเขามีข้อมูลเป็นสื่อเล็กๆเนี่ยแหละฮะแล้วทุกคนก็เป็นสื่อหมดแล้ว เคสนี้เหรอครับ
แบบรูปอย่างเงี้ยค่ะ
ผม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 เชื่อว่าไม่ยังไม่มีใครขยับ แต่ผมก็ยังไม่ได้หมายถึงว่าเป็นใครนะ ก็ก็เชื่อว่ายังไม่มีใครขยับ เพราะว่า ยังไม่มีการถูกกล่าวหานะครับ มันก็เป็นแค่คำโพสต์ลอยๆนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ รอเร็วๆนี้แล้วกัน เพราะว่าสุดท้ายเนี่ย ตัวนักแสดงหรือว่าตัวอินฟลูต่างๆ เองก็จะได้declare ตัวเองนะครับ แต่ว่า สุดท้ายแล้วผมก็เชื่อว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้าสังคมมันจะพิพากษาเอง สังคมจะมีบริบทเองว่า การที่จะทำกันแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า